สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวโคราชพาแซ่บมาและจ้า วันนี้มากินซิงจี้จ้ะพี่น้อง ไตหมูเนาะ ซิงจี้หรือว่าไตหมูจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฉันหั่นทำให้ดูเมื่อกี้จ้ะเนาะว่าหั่นยังไง แล้วก็น้ำจิ้มทำให้ดูเมื่อกี้นี่จ้ะ อันนี้ฉันลวกสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อ ลวกสิบนาทีจ้ะ ก็ไม่สุกมาก ไม่ดิบมากจ้ะ มากินกันเลย กินกันเลยหน่อย น้ำจิ้มฉันก็แซ่บๆนี่พี่น้องนี่ ฉันทำมีทั้งแบบแบบหั่นตารางก็ไม่ตารางพี่น้องนี่นี่จ้ะ นี่จ้ะ ซิงจี้หมู ซิงจี้หมู อะไรนะเมื่อกี้บอก ไตหมูเนาะ
ไตหมู
มากินกันเลยจ้ะ ฉันตักเอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย นี่พี่น้อง นี่จ้ะ มาจ้ะ อืม อืม ต้มน้ำเดือดๆสิบนาทีพี่น้อง อืม สุกพอดีจ้ะเนี่ย ไม่สุกมาก นุ่มจ้ะ ไม่แข็ง เมื่อกี้นี่ฉันเอาไอ้ข้างในมันออกด้วยพี่น้อง นี่จ้ะ เพราะข้างในมันทำให้มันเหนียวจ้ะ อร่อยไหมน้อยอืมจิ้มเอาอย่างนี้เลย
อร่อยจ้ะ นุ่มดี
วิดน้ำหลายๆนะพี่น้องเนี่ย อืม อร่อยมากจ้ะ อืม ไม่อยากจะพูดพี่น้องอร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บอืม กิโลกว่าจ้ะพี่น้อง ฉันนับมาสิบอันจ้ะสิบไตสิบอัน สดน้ำจิ้มไม่หลาย เอาไตข้างในมันออกจ้ะ นุ่มมันเหนียวเลยจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก ร่างผ่าไว้ เยื่อข้างในมันออก แล้วจะบอกวิธีทำจ้ะ ซื้อเซียงจี้มาแล้วพี่น้องเนาะ เอาแช่น้ำจ้ะ ถ้าพี่น้องจะกินตอนเย็น อย่างฉันเนี่ย ก็มาแช่น้ำไว้ให้ท่วมจ้ะ แต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง เพื่อที่จะให้เซียงจี้มันพองจ้ะ มันดูดน้ำแล้วมันพองน้ำ พอเวลามันพองน้ำเวลาเราผ่า แล้วเราเอาไอ้ข้างในผังผืดข้างในเนี่ยมันออกจ้ะ มันจะเอาออกง่าย ต้องแช่น้ำก่อน แช่สองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่พอนะจ๊ะพี่น้อง ต้องแช่หมดวันเลยจ้ะ หรือถ้าใครจะทำกินเช้าก็ซื้อมาตอนเย็นก็แช่แต่แช่แต่เย็นเลยจ้ะ เอาใส่ น้ำล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ใส่น้ำให้ท่วมจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้จ้ะพี่น้อง ตอนเราแช่น้ำตอนแรกอ่ะ มันจะขยุกขยูขยุกขยูแล้วพี่น้อง มันเหมือนกับมันโต๊ะกระจายมันห่อห่อตัวจ้ะ มันจะเป็นขยุกขยูขยุกขยู เดี๋ยวพอสัก สามสี่ชั่วโมงแล้วมันจะเริ่มพองน้ำจ้ะ พองใหญ่ใหญ่ใหญ่ พอเราจะกินแล้วก็มาทำแบบที่ฉันทำให้ดูในคลิปจ้ะเนาะ ตอนต้นคลิปจ้ะ มันยังที่ผ่าแต่ทั้งผืดข้างในมันออกง่ายจ้ะพี่น้อง ถ้าเราไม่แช่น้ำมันจะผ่ายากจ้ะ มันยังไม่พองน้ำจะทำยากสักหน่อย แล้วแถมพอมันพองน้ำแล้วมันนุ่มจ้ะพี่น้อง มันทำให้มันนุ่ม เสร็จเราก็มาล้าง ให้ซาวน้ำเกลือจ้ะพี่น้อง ซาวให้มดมดซาวให้น้ำใสอะจ้ะไม่มีเลือดนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้มน้ำเดือดจัดๆ น้ำเดือดเดือด ลวกเลยจ้ะ สิบนาทีพี่น้องได้ทำนี่ อร่อยไม่คาวนุ่ม อร่อยมากจ้ะ จริงพี่น้องอ่ะ น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ปกติธรรมดาบ้านเองจ้ะพริกกระเทียม รากผักชีปั่น ใส่น้ำปลามะนาวชูรสน้ำตาลเนาะ ถ้าอยากให้น้ำมันหลายๆไม่เผ็ดมากก็ใส่น้ำเปล่าแล้วจ้ะ ไม่ได้มีน้ำหลายๆเนี่ย อืม อร่อยจริงๆพี่น้อง ดูตุ้ยน้ำจิ้มกัน แซ่บ เป็นไงล่ะน้อง
นุ่มอร่อย อ่ะ
อร่อยมาก
ไม่เหนียว
นุ่มมากจ้ะ ลองทำอย่างฉันบอก ตุ้ยน้ำจิ้มหลายๆมันจิ้มแซ่บอร่อยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ
กินไหมจ๊ะ
กินไหมลูก
ลองกินดูก่อน
อืมอืม
นี่
น้องเบียร์เอาจิ้มแล้วลูกเผ็ด
อ่ะกัดไม่เข้า
เดี๋ยวฟันหลุดนะยิ่งฟันโยกโยกอยู่ฟันจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ นี่เอาของแม่เนี่ยอร่อยไหม บอก บอกพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาไปที่อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะแซ่บมาก
อืม
อืม
อืมเอาลูกอ่ะเอาของแม่เนี่ย ชิ้นเล็กๆเนี่ย อร่อยจริงพี่น้องมันนุ่มจ้ะมันนุ่มนุ่มกึดกึด ไม่แข็งไม่เหนียวไม่คาวอร่อยหลายจ้ะจริง
อร่อยมาก
อืม อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
อืม
แต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง น้ำจิ้ม
พอเราแช่น้ำ
น้ำเดียว
เราเอาทั้งผืดข้างในมันออกแล้ว
เอามาอีก
รสชาติมันเหมือน เหมือนตับแต่ไม่คือตับพี่น้องกลิ่นมันไม่แรงเท่าตับจ้ะ อร่อยอร่อยซะ
อืม อร่อยมาก แซ่บมาก
อืม
น้องหนูดีอาจหายไปนานหน่อยนะคะ
อืม
อืม อร่อย
ถ้ารู้ว่าหนูชอบแม่ชวนหนูกินแต่แรกแล้ว
กลัวฟันหลุดมากค่ะ ตอนกินข้าว เพราะว่ามีครั้งหนึ่งใช่ไหมคะน้องหนูดีฟันกำลังจะหลุดแล้วแล้วไปกินชาบูค่ะ พอกินเสร็จเพิ่งมารู้สึกค่ะว่าหาฟันหายค่ะ
อืม
ฟันหาย อืมเออ เอาอันใหญ่เลย
อืม ลองหนูดีกินใหญ่เลยจ้ะ อืม
นุ่ม
นุ่ม
อร่อย
หวาน อืมอันนุ่ม อันนี้นุ่มค่ะอันนี้ไม่เหนียว
ถ้าเอาผังผืดมันออกมันจะนุ่มเลยเนาะ
อืม
ผ่าเอาผังผืดข้างในออกนุ่ม
อันนี้นุ่มมากค่ะ
อืม แล้วเราแช่น้ำไว้นาน
อืม
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไม่พอด้วยพี่น้องแช่เพราะว่ามันยังไม่ทันอมน้ำจ้ะ มันจะเหี่ยวขยุกขยุยไม่น่ากินจ้ะ แช่ไปเลยจ้ะกินเช้าแช่ไปหมดคืนหนึ่งคืน กินก็กินเย็นแช่ไปแต่เช้าหมดวัน พองพอดี ถ้าแช่ไปแล้วมันขยุกขยุยขยุกขยุยเหี่ยวๆอย่าตกใจนะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็บวมน้ำขึ้นจ้ะ กินเลยนะน้อย เดี๋ยวกินนี้อันนึงก็จะขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ข้อหนูดีมาแล้วจ้ะ เหลือไว้ให้พ่อหนูดีกินดาของอร่อย แบ่งกันกินแล้วจ้ะเนาะ
อื อร่อย
อร่อยเดี๋ยววันหลังค่อยทำกินใหม่ น้ำน้อยเคี่ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยมาพูดนะจ๊ะ อร่อยหลา
ไว้
อืมให้ดูอีกทีหนึ่งพี่น้องเนี่ยมันซุกเยอะเนี่ย อืม ไม่แดงซุกจ้ะสิบนาทีพอจ้ะพี่น้อง
เนี่ย แม่
อย่าเกินกว่านี้เกินกว่านี้เดี๋ยวซุกเกินไปแข็ง
ใช่
ไม่อร่อย
น้อง สังเกตดีๆปากน้องหนูดีเริ่มแดงแล้วค่ะ แต่ว่าแซ่บจริงๆค่ะ
อืม
อืม
บายเราจะขอตัวลาไปดีกว่า ไม่ใช่กินไม่หมดจ้ะพี่น้อง จงไว้ให้พ่อหนูดีกินได้จ้ะแบ่งกันกินเนาะ ไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปฉันจ้าเจอกับฉันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฉันนะเด้อจ้าโชคดีมีความสุขจ้าไปได้จ้า
และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องหนูดีแม่เก๋ด้วยนะคะ
จ้า